เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือน การทำนายนะคะ ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางดวงดาวกันก่อนนะคะ ดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับชาวสิงห์ดาวเจ้าเรือนราศีของคุณคืออาทิตย์ อ่า เป็นอาทิตย์อยู่แล้วนะ แล้วก็คราวนี้นะคะ เขาได้ตำแหน่งดีนะคะ ได้ตำแหน่งดีทั้งในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมแล้วก็ครึ่งเดือนหลังเลยนะคะ ได้ตำแหน่ง เอ่อ เป็นราชาโชคนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ในช่วงครึ่งเดือนหลังได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร เป็นตำแหน่งที่ โอ อาร์ นะคะ ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ เออ นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ หลายคนนะคะ แม้ว่าอาทิตย์จะอยู่ในเรือนวินาศของชาวสิงห์ แต่ส้มมองว่าโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง งานหมอดู งานฟรีแลนซ์ งานออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรืองานที่เกี่ยวข้องกับแสงและเงา สื่อโฆษณาการประชาสัมพันธ์ต่างๆ นะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับในยามค่ำคืนน่ะ มีแสงมีเงาแบบเนี้ยนะคะ ได้เลย บอกเลยว่า มีการเลื่อนขั้นของตำแหน่งนะคะ อัปเกรดชีวิตนะคะ หรือว่าในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ย เป็นที่รู้จัก เออ นะคะ ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลนะคะ หรือเป็นที่รู้จัก อืม สามารถต่อยอดมี connection ได้เข้าไปสู่แวดวงสังคมที่สูงมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวสิงห์อ่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีเรี่ยวแรงกำลังด้วย เพราะว่าอังคารนะคะ ก็มาอยู่ในเรือนชะตาคุณ มีเรี่ยวแรงกำลังที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้น นะคะ ประกอบกับว่ามีราหูนะคะ ที่เล็งเรือนชะตาคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเลยว่า งานอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีการแบบเข้าหาในเรื่องของออนไลน์ด้วยจะดีมากๆเลยนะคะ โอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ ใบแรกคือหกดาบหัวกลับนะ เอ่อ ในช่วงต้นเดือนกรกฎานะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะแบบ เฮ้ย มันมีแต่ไพ่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะ อาทิตย์ในเรือนวินาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจหรือสถานที่ทำงานจริงๆค่ะนะคะ ขึ้นไพ่หกดาบ การทำงานเป็นทีมอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ Wheel of Fortune คือ ลักษณะบรรยากาศในการทำงานน่ะ เราอาจจะเจอระบบนิเวศในการทำงานน่ะ <laughs> ที่เป็นคนนะคะ ที่เรารู้สึกไม่โอเคด้วยนะคะ สองเหรียญหัวกลับ เรารู้สึกเราไม่อยากปรับตัว ตัวเราเองด้วยอ่ะ ที่เรารู้สึกว่าไม่อยากปรับตัว เออ สามใบเลยนะคะ ครึ่งเดือนแรกต้องบอกว่า เรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากปรับตัวเข้าหาใครอ่ะ ถ้าเกิดใครทำงานฟรีแลนซ์นี่ดีเลยนะ เหมาะมาก นะคะ แต่ถ้าเกิดทำงานร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ อาจจะต้องทำใจนิดนึง นะคะ ในส่วนของครึ่งเดือนหลังนะคะ Queen of Swords หัวกลับ ใครมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิง ถูกกดดันอย่างมาก หรือถ้าเป็นตัวเราเองก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเอง คุณจะรู้สึกแบบ อยากที่จะทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ ไม่อยากรอใคร ตัวเราเองอาจจะพุ่งไปโดยที่ไม่รอบริวาร นะคะ หรือเครียดเอง เอาง่ายๆว่า ในการที่คุณจะทำอะไร อยากจะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่าง มันได้อยู่แล้ว เพียงแต่พอมันรีบเกินไปมันเครียดเกินนะ เพลาๆลงก็ได้ นะคะ อืม บางคนอาจจะถูกกดดัน จนเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ บางคนอาจจะอยากไปเพิ่มในเรื่องของการทำงานออนไลน์ สองไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องของงานออนไลน์ได้ หรือว่างานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนประเทศเลยอะค่ะ เปลี่ยนที่อยู่อาศัยเลย ข้ามน้ำข้ามทะเลกันแบบนี้ นะคะ เพราะว่ามีขึ้นไพ่ Temperance ด้วย เปลี่ยนธุรกิจ อยากเรียนรู้ใหม่ น่าจะมีศาสตร์ที่คุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมด้วย เพื่อที่จะได้เปลี่ยนธุรกิจ หรือเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนองค์กรในการทำงาน รู้สึกว่าตรงเนี้ย มันไม่ใช่เบื่อหรอก แต่เรารู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองในทางอื่นได้ นะคะ โดยที่ไม่ต้องจมปักอยู่กับ ลักษณะของการอยู่ด้วยกันกับกับคนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเราอะเบื่อคน ถามว่าเบื่องานไหมไม่ได้ขนาดนั้น เราเบื่อคนและบางทีค่าตอบแทนมันไม่คุ้มเหนื่อย เอาง่ายๆ ของเก่าที่ทำองค์กรเก่า ธุรกิจเก่าที่ทำเรารู้สึกว่า ไม่คุ้มเหนื่อยอะ เออ เราอยากเปลี่ยน เพื่อไปสู่ชีวิตที่มันดีกว่า ยอมที่จะพัฒนาตัวเองแบบนี้เลยนะคะ เอ่อ งานที่เกี่ยวกับ อาหารและน้ำที่เป็นแบบ ดูแลสุขภาพอะนะ ในเชิงการดูแลสุขภาพต่างๆนะคะ สมุนไพร ยาสมุนไพร เกี่ยวกับยาต่างๆเนี่ย หรืองานที่เกี่ยวกับการขนส่งแบบนี้ค่ะ จะทำได้ดีมากๆนะคะ เป็นงานเด่นเลยนะคะ การเงินเนาะ อืม นะคะ การเงินเนี่ยในช่วง เอ่อ ต้นเดือน นะคะ การเงินในช่วงต้นเดือนใช้จ่ายกับคนในครอบครัวค่ะเยอะเลย ญาติพี่น้องคนในครอบครัว มีเรื่องรถเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงกลางเดือน มีเกณฑ์อาจจะแบบว่า ไปใช้จ่ายกับรถซ่อมแซมรถอะไรแบบนี้ค่ะ อืม เพราะมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่อยู่นะ เนี่ยอาจจะเป็นการลงทุนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ ก็ไม่อยากให้ใช้เงินก้อนใหญ่เกินค่ะ เพลาๆได้ก็ดีนะคะ แล้วก็ ในช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะ ส้มมองแบบนี้ว่าคุณน่าจะ อาจจะบังคับตัวเองในเรื่องการใช้เงินไม่ได้ แล้วมีคนมา บังคับคุณ มีคนมาแบบว่าควบคุมการใช้จ่ายเงินของคุณ นะคะ เออ หรือตัวคุณเองก็ได้นะที่ควบคุมการใช้จ่ายเงินของตัวคุณเอง เพราะว่ารู้สึกว่า อนาคตมันต้องใช้เงินอีกเยอะนะคะ ก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังประมาณวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย มองว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้จ่ายในเรื่องเงินดีขึ้น นะคะ ใช้จ่ายดีขึ้นหมายความว่าใช้จ่ายได้พอดีอะ ไม่ใช่ว่าใช้จ่ายเยอะนะ เออ ใช้จ่ายได้พอดี พอเหมาะขึ้นนะคะ บาลานซ์จัดการในเรื่องการจัดสมดุลการใช้จ่ายรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้นค่ะ หรือมีรายรายรับนะคะที่คุณรอคอยเข้ามานะคะ ในเรื่องของ สุขภาพนะ สุขภาพนะคะ เอ่อ Nine of Wands ส้มให้ ระวังในเรื่องของฝุ่นละอองน่ะ อืม นะคะ มันอาจจะมี มี เอ่อ ฝุ่นละอองที่ทำให้ผิวหนังเราอะ เป็นภูมิแพ้อักเสบอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เบื่อเบื่อเซ็งๆนะ อาการเบาหวาน อาการไต มีอาการเบื่อเบื่อเซ็งๆชีวิต เพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝืนนะคะ เอาความสดใส ให้ชีวิตหน่อยเนาะ ไมเกรนค่ะ หลังคอบ่าไหล่ ไมเกรนค่ะ มัน ส้มมองว่ามันเกิดจาก เกิดจากความเครียดนะ นะคะ สำคัญมากๆเลย บางทีเราไม่ได้ไปทำอะไรเยอะเลย นะคะ แต่มันเครียด มันเครียด มันลง มันเริ่มตั้งแต่หัวเลย นะคะ อืม ลงหลังคอบ่าไหล่ หรือว่าหลังคอบ่าไหล่ขึ้นหัวแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดเกิน อย่าหักโหมในการทำงานเกินไปเนาะ โชคลาภนะคะ Seven of Wands มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะ จากความฝัน ผู้ชายที่ขยันทำงานที่อยู่ใกล้ชิดคุณ แล้วก็ชาวธนูค่ะ เป็นผู้หญิง นะคะ ที่เก่งๆเลย นะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่อยู่ใกล้คุณ เลขนำโชคได้ เก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ค่ะ มาดู ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรที่เป็นแนวทางที่ดีหรือว่าเห็นอะไรเนาะที่เป็นเรื่องดีๆเพิ่มเติมนะคะ Patience นะคะ อดทนหน่อยเรื่องที่คุณจะต้องอดทนคือเรื่องอะไร คุณควรอดทนนิดนึง นะคะ นางฟ้าบอกให้คุณอดทนเรื่องอะไร Team Spirit ค่ะ <laughs> คือเข้าใจนะคะ ชาวสิงห์ว่า บางทีเรารู้สึกไม่อยากทำงานเป็นทีมเลยอะ เออ แล้วส้มก็เข้าใจว่าแม้กระทั่งทำงานคนเดียวอะ มันก็ขัดกันในใจ ทะเลาะกับตัวเองก็มี เพราะฉะนั้นอะ ถ้าอยากจะให้การทำงานมันราบรื่นอะนะคะ อาจจะต้องฝืนหน่อยค่ะ นะคะ เอ่อ แบ่งซีน แบ่งซีนกันเนาะ เรามีซีนบ้าง เขามีซีนบ้าง ซีนในการพูดโน่นนั่นนี่มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องถูกหมด ใครที่พูดขึ้นมาอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกหมด ค่อยๆคุย นะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆแบ่งปันความรู้ความคิดให้โอกาสกัน เขาให้โอกาสเรา เราให้โอกาสเขา งานมันอาจจะไปช้า แต่มันไปด้วยกัน มันไปได้ไกลกว่าค่ะ เออ นิดนึง ฮึบนิดนึงเนาะ distraction <laughs> distraction นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้คือบางทีมันอาจจะแบบทำงานเป็นทีม แต่เข้าใจว่าบางทีมันก็มีคนที่แบบพูดอะไรที่มันไร้สาระอะ เป็นสิ่งรบกวนอะ อันนั้นเราก็ไม่ต้องไปฟัง เพราะว่าคนอื่นเขาก็น่าจะรำคาญคนแบบนี้เหมือนกัน เข้าใจใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะไม่ต้องให้ซีนคนแบบนี้ แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนที่เขาแบบ เออ พูดจาดีกับเราเวลาทำงานร่วมกันกับเราอะค่ะ ไม่ต้องไปโฟกัส มันทำให้เราแลดูเป็นคนที่ กระทบอะไรไม่ได้เลย เออ แบบห้ามใจอะไรไม่ได้เลย อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานกับคนหมู่มากอะ เราอาจจะต้องแบบ อย่าอย่าไปสนใจ อย่าให้คนแบบนี้มาทำให้เราไปโฟกัสผิดจุด เออ รับฟังคนที่เขาหวังดีกับเราจริงๆนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะมองอนาคตหรือหรือทำงานนะคะ ได้ดี อืม นะคะ จัดการงานได้ดี รับฟังคนแบบนี้เนาะ คนที่เขาพูดดีนะคะ และเป็นประโยชน์กับเรามาโดยตลอด เลือกฟังแบบนั้นนะคะ อย่าอย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่คู่ควรนะ เอาง่ายๆเนาะนะคะ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ ขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านักอ่าเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเอง